สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องอวัยวะภายนอก นักเรียนรู้หรือไม่ว่า อวัยวะภายนอกที่เราสามารถมองเห็นได้ มีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น
จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆ อยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องอวัยวะภายนอก นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หมดเวลาของครูอ้อมแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย